ผู้อำนวยการปปช.ตรังชี้แจงการเพิกถอนผู้สมัครคัดเลือกเป็นปปจ.ตรังและสรรหาผู้สมัครแทนได้แล้วเทศบาลนครตรังจัดอบรมโครงการจัดระบบสร้างระเบียบนครตรังให้ความรู้แก่พ่อค้าแม่ค้าแผงลอย รายละเอียดของข่าวติดตามได้จากธนาประภัสสรในข่าวตรังยามบ่าย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมธนาประภัสสรนะครับในรายการข่าวตรังยามบ่ายครับวันนี้พบกันในวันพฤหัสบดีที่ 1 สิงหาคมพุทธศักราช 2556 นะครับ เริ่มกันด้วยข่าวแรกครับคุณผู้ชมครับทางผู้อำนวยการสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดตรังนะครับชี้แจงกรณีมีการเพิกถอนผู้สมัครคณะกรรมการปปจ.ประจำจังหวัดตรัง 1 รายนะครับเนื่องจากมีคุณสมบัติขัดต่อระเบียบการปกครองครับผม นายทวีปแดงสุดผู้อำนวยการสำนักงานป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติประจำจังหวัดตรังนะครับหรือปปช.ตรังได้กล่าวถึงการดำเนินงานการคัดสรรคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตประจำจังหวัดตรังนะครับหรือว่าปปจ.ว่าขณะนี้มีขั้นตอนการส่งรายชื่อผู้สมัครจำนวน 6 คนครับไปยังปปช.ส่วนกลางทำการพิจารณาคัดเลือกนะครับให้เหลือเพียง 3 คนเพื่อมาดำรงตำแหน่งปปจ.ประจำจังหวัดตรังแต่หลังจากที่ได้มีการส่งรายชื่อไปแล้วครับพบว่ามีการร้องเรียนไปยังปปช.ส่วนกลางครับว่า มีความไม่เหมาะสมของนาย สุมาพรรองเดชนะครับ เนื่องจากมีคุณสมบัติขัดต่อคำสั่งของปกครองดังนั้นจึงให้มีการคัดสรรกันใหม่นะครับโดยเสนอให้นายชยศธงชัยครับเป็นผู้มีสิทธิ์เข้ารับการคัดเลือกเป็นปปจ.ตรังนะครับโดยทางปปช.ส่วนกลางจะดำเนินการพิจารณาคุณสมบัติทั้ง 6 คนครับแล้วก็จะคัดเลือกให้เสร็จสิ้นภายในเดือนกันยายนนี้เพื่อให้ทันต่อ ปีงบประมาณ 2557 นะครับซึ่งบทบาทหน้าที่ของปปจ.นั้นนะครับจะทำหน้าที่ป้องกันปราบปรามการตรวจสอบทรัพย์สินดูแลการทำทุจริตในพื้นที่ ส่วนทางด้านผู้อำนวยการปปช.ตรังครับยังฝากเตือนถึงประชาชนครับช่วยกันตรวจสอบคุณสมบัติผู้สมัครนะครับการคัดเลือกเป็นปปจ.ซึ่งหากผู้สมัครคนใดมีคุณสมบัติที่ไม่เหมาะสมก็สามารถแจ้งเรื่องมายังปปช.ประจำจังหวัดตรังนะครับหรือว่าปปช.ส่วนกลางได้นะครับทางนี้เพื่อให้จังหวัดตรังมีคนที่เหมาะสมในการทำงานเพื่อประชาชนครับ
เนี่ยปัจจุบันเนี่ย ถ้าได้กรรมการปปจไม่ดีแล้วเนี่ย ประเทศชาติหรือจังหวัดนั้นก็คงอยู่ไม่ได้แล้วตอนนี้เพราะปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยมันมากมายเหลือเกิน แต่ถ้าได้กรรมการปปช.ที่บริสุทธิ์ซื่อสัตย์สุจริตแล้วเนี่ย ผมมั่นใจว่าแต่ละจังหวัดรวมถึงประเทศชาติเราอยู่ได้ครับผม
ครับผมทั้ง 6 ท่านก็จะคัดเลือกกันนะครับให้เหลือเพียง 3 ท่านแล้วก็จะทราบผลในเดือนกันยายนนี้ครับครับข่าวต่อมาครับทางเทศบาลนครตรังครับมีการจัดโครงการจัดระบบสร้างระเบียบนครตรังให้แก่แม่ค้าแผงลอยนะครับให้มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยมากยิ่งขึ้นครับ ที่อาคารอเนกประสงค์เทศบาลนครตรังครับนายอภิชิตวิโนไทยนายกเทศมนตรีเทศบาลนครตรังเป็นประธานในการเปิดโครงการจัดระบบสร้างระเบียบนครตรังซึ่งทางเทศบาลนครตรังจัดขึ้นนะครับ สืบเนื่องจากปัจจุบันครับปัญหาเศรษฐกิจและภัยธรรมชาติได้เกิดขึ้นบ่อยครั้งทำให้ประชาชนมีการหารายได้เพิ่มขึ้นเพื่อจุนเจือครอบครัว จึงมีการหาอาชีพนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแผงลอยรถเข็นล้อเลื่อนรถพ่วงรวมไปถึงการวางสิ่งของบนถนนหรือทางเท้าตามถนนสายต่างๆนะครับ แล้วก็มีการจัดตลาดนัดเอกชนขึ้นหลายแห่งทำให้เกิดความไม่เป็นระเบียบนะครับกีดขวางถนนและทางเท้าหรือการจราจรรวมไปถึงการจำหน่ายสินค้าก่อนเวลาที่กำหนดไว้และที่สำคัญครับคุณผู้ชมหลังจากขายสินค้าเสร็จแล้วเนี่ยมีการเก็บอุปกรณ์ขอครับไม่เก็บอุปกรณ์นะครับรวมถึงไม่ทำความสะอาด ในพื้นที่จำหน่ายด้วยซึ่งปัญหาดังกล่าวครับสร้างความเดือดร้อนให้แก่ประชาชนทั่วไปดังนั้นทางเทศบาลนครตรังครับจึงจัดโครงการดังกล่าวขึ้นโดยให้ความรู้แก่พ่อค้าแม่ค้านะครับในเรื่องของกฎหมายกฎระเบียบในการวางและจำหน่ายสินค้าหรือขายสินค้าในที่สาธารณะนั่นเองนะครับเพื่อให้เทศบาลนครตรังนั้นเป็นระเบียบมากยิ่งขึ้นในเรื่องของการจำหน่ายสินค้านะครับ ตลอดจนเรื่องของการ กีดขวางทางจราจรด้วยนะครับโดยครั้งนี้ครับมีพ่อค้าแม่ค้าในเขตเทศบาลนครตรังครับเข้าร่วมกว่า 50 คนเลยทีเดียว นะครับก็ปัญหาดังกล่าวครับอาจจะมองเป็นเรื่องของเล็กๆนะครับแต่ว่าผู้ใช้รถใช้ถนนและรวมถึงประชาชนทั่วไปเองก็อาจจะรับความเดือดร้อนเช่นเดียวกันนะครับ ครับต่อไปครับเป็นเรื่องของแรงงานพิเศษครับหลายๆคนมองว่า ปัจจุบันในจังหวัดตรังนะครับร้านค้าร้านจำหน่ายอาหารตามสั่งนั้นมีราคาที่ค่อนข้างที่จะสูงนะครับแต่เชื่อเหลือเกินว่ายังมีอีกหลายนะครับหลายร้านด้วยกันที่ยังมีการจำหน่ายสินค้าอาหารตามสั่งในราคาที่ถูกเหมือนร้านครัวพัดร้านนี้ครับ ปัจจุบันราคาอาหารมีการปรับตัวสูงขึ้นตามต้นทุนที่เปลี่ยนไปทำให้หลายคนมองว่าเงินจำนวน 25 บาทนั้นไม่สามารถซื้อหาอาหารตามสั่งได้แล้วในปัจจุบัน แต่ท่านผู้ชมคิดผิดครับเพราะเงินจำนวน 25 บาทของท่านสามารถซื้อหาอาหารตามสั่งได้ที่ร้านครัวพัด ร้านครัวพัดตั้งอยู่บริเวณข้างโรงเรียนสภาราชินี เปิดขายตั้งแต่ช่วงเช้าเวลาประมาณ 7 นาฬิกาครับ ไปจนถึงเวลาช่วงเย็นประมาณ 18 นาฬิกา ซึ่งทางร้านบอกว่าได้จำหน่ายอาหารตามสั่งในราคาที่ 25 บาท ราคาเดียว แต่หลากหลายรายการ โดยทางร้านใช้กลยุทธ์เรื่องของราคามาดึงดูดลูกค้า โดยเฉพาะกลุ่มนักเรียนนักศึกษา
สิ่งหนึ่งที่มันอยู่ได้เพราะว่าเราทำด้วยใจอะค่ะเพราะมองเหมือนกับว่าเราเคยมีลูกแล้วทีนี้ก็สังเกตเห็นว่าพอเลิกเรียนแล้วเด็กจะรู้สึกหิวเหมือนตอนที่เลี้ยงลูกตอนเด็กๆนะคะลูกเขาก็จะหิวประมาณบ่าย 2 โมงบ่าย 3 โมงแล้วก็เงินที่เหลือในแต่ละวันมันก็เหลือน้อยเต็มทีนะคะก็เลยมองว่าถ้าเราทำแค่นี้กับภาวะเศรษฐกิจของพ่อแม่ที่เป็นอยู่ณปัจจุบันก็ส่วนหนึ่งเราขายได้เด็กเข้าร้านได้หรือว่าคนทั่วไปก็เข้าร้านได้เราก็อยู่ได้ค่ะด้วยตัวของจำนวนที่มันเข้ามาทดแทนนะคะ
แม้ว่าร้านครัวพัดจะขายอาหารราคาถูกแต่คุณภาพของสินค้าและรสชาติของอาหารไม่ด้อยคุณภาพครับ โดยเจ้าของร้านคิดว่าลูกค้าคือคนในครอบครัวของเขาเอง
แล้วก็ในเรื่องของที่ต้นทุนสูงเราก็ต้องยอมรับกับสภาพสังคมที่มันเป็นอยู่แต่ของเนี่ยไม่ได้เอาของที่คุณภาพด้อยลงต้องเอาของที่ใหม่สดแล้วก็สะอาดเสมอเพราะว่าตัวเราเองเนี่ยก็มองว่าถ้าสมมติว่าคุณภาพของดีสิ่งที่เกิดขึ้นคือเรื่องของ ความพึงพอใจของลูกค้าเป็นเรื่องสำคัญแล้วก็เราต้องระวังในเรื่องของสุขภาพถ้าใช้ของที่คุณภาพต่ำโอกาสเสี่ยงของเด็กจะเกิดท้องเสียยิ่งทำให้ทางร้านเสียชื่อมากกว่า
เอาเป็นว่า 10 ปากว่าไม่เท่าตาเห็นครับ ถ้าคุณผู้ชมมีโอกาสและเวลาครับ ก็ไปแวะชิมกันได้ที่ร้านครัวพัดครับผม ครับผมข่าวต่อไปครับ เป็นเรื่องของนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดตรังครับ พบสื่อมวลชนแถลงข่าวความคืบหน้านะครับในการปฏิบัติหน้าที่ นายกิตหลีกภัยนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดตรังครับ ชี้แจงถึงความคืบหน้าการปฏิบัติงานในด้านต่างๆ ให้แก่สื่อมวลชนนะครับ ซึ่งทางนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดตรังครับ ได้แถลงข่าวว่าในขณะนี้ครับเรื่องของความคืบหน้าการก่อสร้างท่าเรือนาเกลือครับอำเภอกันตังจังหวัดตรัง มีความคืบหน้าไปมากกว่าร้อยละ 47 แล้วนะครับ ซึ่งเร็วกว่าแผนที่กำหนดไว้นั่นก็คือร้อยละ 31 โดยการก่อสร้างครับเริ่มตั้งแต่วันที่ 31 มีนาคมปีที่ผ่านมาครับ คาดว่าจัดแล้วเสร็จนะครับในวันที่ 16 กันยายนปีหน้านั่นเองนะครับ หากแล้วเสร็จครับก็จะสามารถส่งเสริมการท่องเที่ยว และก็เรื่องของการขนส่งได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว ในส่วนของกิจกรรมและโครงการต่างๆครับที่ทางอบจ.ตรังจะจัดขึ้นนะครับ ก็ที่น่าสนใจก็มีเรื่องของการแข่งขันฟุตบอลยุวชนอบจ.คัพนะครับปี 2556 ซึ่งเป็นการแข่งขันฟุตบอลระดับอายุชนนะครับตั้งแต่อายุ 5 ขวบครับจนถึง 12 ขวบ เพื่อร่วมพัฒนาคุณภาพเยาวชนของจังหวัดตรังนะครับให้ใช้กีฬาเป็นประโยชน์นั่นเองสร้างพื้นฐานการเล่นฟุตบอลที่ดีนะครับโดยรับสมัครตั้งแต่วันที่ 31 กรกฎาคมนะครับจนถึงวันที่ 15 สิงหาคม ทีมละไม่เกิน 18 คนนะครับในวันและเวลาราชการนั่นเองซึ่ง ทีมที่ชนะเลิศครับก็จะได้ถ้วยรางวัลนะครับพร้อมเงินรางวัล 15,000 บาทรวมทั้งยังมีกิจกรรมที่น่าสนใจครับนั่นก็คือการทำเก๋าหยุกนะครับครั้งที่ 1 ที่วิทยาลัยสารพัดช่างจังหวัดตรังนะครับในวันที่ 10 สิงหาคม พุทธศักราช 2556 ซึ่งเป็นการสืบสานวัฒนธรรมนะครับและวิถีชุมชนถิ่นชาวตรัง ส่วนอีกหนึ่งโครงการครับก็คือการประมูลท่าเรือตาเซะอำเภอหาดสำราญนะครับก็ใครที่สนใจก็สามารถติดต่อที่อบจ.จังหวัดตรังได้นะครับเรื่องของการประมูลท่าเรือนะครับ ครับผมข่าวต่อมาครับยังอยู่ที่เรื่องขององค์การบริหารส่วนจังหวัดตรังครับเร่งพัฒนาศักยภาพผู้ปกครองท้องถิ่นนะครับเพื่อดูแลภาคประชาชนและจังหวัดตรังครับ นายกิตติหลีกภัยนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดตรังครับในฐานะเป็นนายกสมาคมกำนันผู้ใหญ่บ้านและประธานในการประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้านจังหวัดตรังนะครับโดยมีกำนันผู้ใหญ่บ้านครับทั่วจังหวัดตรังรวม750คนครับ ซึ่งวัตถุประสงค์ครับของการเข้าสัมมนาในครั้งนี้ครับก็คือ ให้ความรู้ความเข้าใจบทบาทหน้าที่ในการทำงานนะครับและเป็นกำลังสำคัญในการช่วยติดตามสอดส่องดูแลรวมถึงประสานงานปฏิบัติงานนะครับตามนโยบายต่างๆเกี่ยวกับองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่นั้นๆนะครับรวมถึงเรื่องของกฎหมายด้วย และเจตนารมณ์ของราษฎรในพื้นที่นั้นๆเพื่อพัฒนาพื้นที่ทั่วจังหวัดตรังให้เจริญก้าวหน้านะครับซึ่งในการสัมมนาครั้งนี้ครับมีนายสุรชัยยุติธรรมนันท์นะครับให้ความรู้ในหัวข้อการบูรณาการบทบาทหน้าที่ของผู้ปกครองท้องถิ่น เกี่ยวกับท้องถิ่นของตนเองนะครับและภาคประชาชนภายใต้การมีส่วนร่วมในระบอบประชาธิปไตยนะครับเรียกว่าเป็นการสร้างสมานฉันท์ให้กับองค์กรรวมถึงเกี่ยวกับเรื่องของการสร้างสมานฉันท์ระหว่างหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนด้วยนะครับก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจอีกหนึ่งเรื่องนะครับผมครับข่าวต่อไปครับเอาครับช่วงต่อไปไปชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ครับ
สมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรืออาเซียนจำนวน 10 ประเทศ รวมตัวกันโดยมุ่งหวังเป็นประชาคมที่มีประชาชนเป็นศูนย์กลาง มีสังคมที่เอื้ออาทร ประชากรมีความเป็นอยู่ที่ดี มีการพัฒนาในทุกด้าน เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน และส่งเสริมการใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างยั่งยืน รวมทั้งส่งเสริมอัตลักษณ์อาเซียน มาร่วมกันสานฝันสู่ประชาคมอาเซียน ให้เป็นกลุ่มประเทศในภูมิภาคที่มีเอกภาพ สงบสุข และมีความเข้มแข็ง พร้อมรับผิดชอบร่วมกัน ภายใน 31 ธันวาคม 2558 สาเหตุของภัยธรรมชาติ ส่วนหนึ่ง มาจากน้ำมือมนุษย์ วันนี้เราช่วยโลกได้ เพียงแค่เราร่วมมือกัน ปกป้อง รักษา คงไว้ซึ่งทรัพยากรธรรมชาติ เพื่อเรา เพื่อโลก เพื่อวันข้างหน้า สึนามิ ภัยธรรมชาติที่รุนแรง สร้างความเสียหายมหาศาล เรียนรู้เพื่อการอยู่รอด ปลอดภัย มาจากความเข้าใจ และปฏิบัติตามหลักความปลอดภัยอย่างเคร่งครัด เรียนรู้เข้าใจเมื่อภัยมา
ในแต่ละวันคน 7,000 ล้านคน ต้องกินน้ำวันละ 8 แก้ว อาบน้ำวันละ 2-3 ครั้ง ใช้น้ำทำภารกิจส่วนตัวอีกไม่รู้กี่รอบ แล้วหากวันหนึ่งเราไม่มีน้ำ เราจะทำอย่างไร ช่วยกันประหยัดน้ำเพื่อโลกเพื่อเรา ด้วยความปรารถนาดีจากสทท.ตรัง
ภาพเหตุการณ์ที่คุณจะได้ชมต่อไปนี้ เกิดขึ้นจริงในสังคมไทย สทท.ตรัง ร่วมสนับสนุนความสามัคคีทุกรูปแบบ
ภัยพิบัติดินโคลนถล่ม ทำลายล้างมหาศาล ป้องกันได้ด้วยการสร้างความสมดุลคืนธรรมชาติ
ติดปวสหรือปริญญาตรีสาขาที่เป็นความต้องการของประเทศ ให้กู้เงินไปเรียนก่อน จบแล้วมีงานทำค่อยผ่อนใช้คืน
ขอบคุณกองทุนกรอ
ครับช่วงต่อไปครับเป็นทีวีบริการครับ ใครมี เรื่องดีๆนะครับก็ประชาสัมพันธ์กันได้นะครับโดยที่สามารถส่งแฟกซ์มาครับ 075-284-161 นะครับหรือว่าสามารถโทรมาที่ 075-284-181 นะครับเอาละครับช่วงต่อไปไปชมทีวีบริการครับผม
สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับช่วงของทีวีบริการ ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยช่อง 11 จังหวัดตรัง ท่านผู้ชมก็สามารถส่งข่าวมาฝาก มาประชาสัมพันธ์กันได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นข่าวประชาสัมพันธ์ต่างๆ ข่าวสมัครงานข่าวสมัครเรียน ข่าวงานบวชข่าวงานศพนะครับก็สามารถส่งมาได้ครับ ตามที่โยที่ขึ้นบนหน้าจอ จะประชาสัมพันธ์กันให้ครับ มาถึงข่าวแรกของวันนี้ครับ ข้อเชิญชวนประชาชนชาวไทย รวมโครงการหุ้มทองหยดชัด พระมหาเจดีย์พุทธคยาณประเทศอินเดีย เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ในโอกาสที่ทรงเจริญพระชนมพรรษา100 ปีนะครับ ผู้มีจิตศรัทธาสามารถร่วมบริจาคเงินและทองได้นะครับสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับที่หมายเลขโทรศัพท์ 02 280 3413 ในวันและเวลาราชการครับ มาต่อกันที่ข่าวสอบราคากันบ้างครับองค์การบริหารส่วนตำบลถุงตอสอบราคาจ้างโครงการก่อสร้าง สะพานคอซ่อลอถนนสายหัวสะพาน หมู่ที่เซตำบลถุงตออำเภอห้วยยอดจังหวัดตรังครับ ผู้สนใจสามารถซื้อเอกสารสอบราคาได้ตั้งแต่บัดนี้ครับถึงวันที่7 สิงหาคม 2516 สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ครับที่หมายเลขโทรศัพท์ 075 578 627 ในวันและเวลาราชการ เทศบาลนครตรังครับสอบราคาซื้อยางแอดฟันจำนวน2รายการ ผู้สนใจติดต่อขอซื้อเอกสารสอบราคาได้ตั้งแต่บัดนี้ถึงวันที่9 สิงหาคม 2516 สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ครับ ที่ฝ่ายพัสดุและทรัพย์สิน กองคลังเทศบาลนครตรังหมายเลขโทรศัพท์ 075 210 782 ในวันและเวลาราชการครับ เทศบาลนครตรังสอบราคาจัดซื้อครุภัณฑ์วิทยาศาสตร์ จำนวน 19 รายการ ผู้สนใจติดต่อขอซื้อเอกสารสอบราคาได้ครับตั้งแต่บัดนี้ถึงวันที่ 9 สิงหาคม 2516 สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ครับที่ฝ่ายพัสดุและทรัพย์สินกองคลังเทศบาลนครตรังหมายเลขโทรศัพท์ 075 210 782 ในวันและเวลาราชการครับ สำหรับวันนี้ ก็หมดเวลาลงแล้ว พบกับช่วงของทีวีบริการได้ไหมในครั้งต่อไป สวัสดีครับ
ครับผมครับช่วงต่อไปครับเป็นเรื่องของราคายางครับผม ราคายางแผ่นดิบครับอยู่ที่กิโลกรัมละ 66 บาท 50 สตางค์นะครับน้ำยางสดอยู่ที่กิโลกรัมละ 64 บาทเศษยางครับอยู่ที่กิโลกรัมละ 58 บาท 50 สตางค์นะครับผม ส่วนราคาผลปาล์มทลายอยู่ที่3 บาท 25 สตางค์ครับส่วนผลปาล์มร่วงอยู่ที่4 บาท 30ครับ มากันที่เรื่องของฝนฟ้าอากาศครับจังหวัดตรังครับวันนี้มีเมฆมากครับและมีฝนฟ้าคะนองกระจาย 40% ของพื้นที่ครับลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตรและก็มี มากกว่า 2 เมตรครับในบริเวณที่มีฝนตกนะครับอุณหภูมิวันนี้ครับสูงสุดประมาณ 32 องศาเซลเซียสครับต่ำสุดประมาณ 24 องศาเซลเซียสวันนี้ดวงอาทิตย์ตกเวลา 18:41 น.ครับและวันพรุ่งนี้ครับดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา 6:14 น.ครับผม เอาละครับช่วงนี้ก็ขับรถนะครับก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับในเรื่องของการใช้รถใช้ถนนนะครับเพราะว่าเนื่องจากฝนตกหนักอย่างนี้ครับถนนก็ลื่นนะครับคุณผู้ชมครับก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะครับมอเตอร์ไซค์ก็สวมหมวกนิรภัยครับส่วนรถยนต์ก็คาดเข็มขัดนิรภัยครับเอาละครับวันนี้ผมและทีมงานลาไปก่อนครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ